สวัสดีเจ้าทุกคนมาพบมาเจอกับ Chajen สายลุยเหมือนเดิมเนาะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูผักที่ปลูกไว้นะเจ้าว่า ออกหน่วยออกผลไงละ เดี๋ยวมาดูกันนะเจ้า นี่ งามขนาดเลยเจ้าทุกคน โอ้โห นี่หัวผักกาด หัวผักกาดขาว โอ้ย นี่เจ้าทุกคนเป็นหัวแล้ว ลงหัวแล้ว นี่ เราจะเขาลงหัวแล้ว อันนี้จะเป็นหอมป้อม โอ้ หอมแดง นี่ผักกาดจ้อนใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย โอ้ นี่เจ้าผักกาดจ้อน ที่แยกปลูกแล้ว แต่หนอนแมลงรบกวนขนาดเลยเจ้านะ ใบมันจะเป็นรูเป็นรูนะดู อันนี้คือ มันจะบ่งบอกเลยว่าผักชนิดเนี่ยปลอดสารพิษ บ่มียาบ่มีสาร บ่มีสารเนี่ยอย่างไงเจ้า คือแมลงเข้ามากินได้ เนื่องด้วยมันบ่มี สารพิษเจ้าเนี่ย คนกินนี่คือสบายมาก ไม่ต้องกลัว นี่เจ้า นี่ก็จะเป็นโอ้ผักบุ้งสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ยเจ้า เดี๋ยวเอามากินได้ละเจ้า นี่อันนี้ก็จะเป็นสลัด อู้หูสลัดสวยขนาดเลยเจ้า นี่สลัดที่เอาแยกมาปลูกอะเจ้า ตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว เนี่ยเจ้า นี่ก็จะเป็นแตงกวา นี่ มาอีกแล้ว นี่ โอ้ละ หมอเนี่ย เนี่ยใดกับดีนะดู มาทำละ โอ้แตงกวา แตงกวาเป็นหน่วยแล้วเจ้าแต่ใบใหญ่เตี้ย ออกหน่วยเยอะขนาดเลย เจ้า นี่เจ้าทุกคน อู้หน่วยแล้วเจ้า นี่ มันเนี่ย ออกตั้งแต่หากเลยเจ้าเนี่ยดู คือมันแตกกิ่งออกมาก็เป็นหน่วยแล้วดู เนี่ยอันนี้คือคุมของเขานะ อันนี้คือหน่วย ปกติเนี่ยมันต้องมารดน้ำทุกวันนะเจ้าแต่อันนี้มัน พี่ Chajen บ่ค่อยมีเวลา มาเว้นวันนะเจ้า โอ้ สวยงาม เนี่ยเจ้า ดูผลอันนี้นี่สีใหญ่แล้วเจ้าเนี่ย นี่ ล่าสุดออกผลเยอะมาก เนี่ยเจ้านี่